สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดฟิล์มโคมไฟ Jazz GK ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีชานะคะกันรอยกันสะเก็ดหินได้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนหุ้มฟิล์มเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นผิวด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการติดตั้งนะคะ ก็จะมีตัวรีดนะคะ อันนี้ถุงมือ แล้วแต่คนถนัดนะคะ มีตัวเก็บซอกนะคะ คัตเตอร์ แล้วก็ไดร์ร้อนนะคะ อันนี้เราก็วัดขนาดฟิล์มนะคะ ให้มันยาวเผื่อจับ เผื่อมือจับออกไว้ด้วย แล้วก็เผื่อเก็บงานนะคะ บนล่างนะคะ จะต้องใหญ่กว่าตัวโคมนะคะ ทีนี้เราก็ปลายฟิล์มนะคะ เราก็ติดอยู่กับรถนะคะ คือทำความสะอาดให้ดีนะคะ ถ้ามีคราบแว็กติดไม่อยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้เราเปิดฟิล์มทีละครึ่ง เปิดมาติดเฉพาะช่วงตรงนี้นะคะ ส่วนเรียบ ประมาณนี้นะคะ เอานิ้วกดไปก่อน ไล่ ทีนี้ไล่ตัวฟิล์ม นี่ไล่มาแบบนี้เลย ข้างบนนะคะ ยังมีลมอยู่ เนี่ยเราก็ไล่ด้านบน ไล่ด้านบน อันนี้เป็นวิธีการติดฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำนะคะ ก็แล้วแต่คนถนัดนะ แล้วก็ไล่ด้านล่าง พอครึ่งหนึ่งตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็แกะปลายตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีความยากหน่อยนะคะ แกะฟิล์มหลังออกมา มันจะมีฟิล์มด้านกาวกับฟิล์มผิวหน้ากันรอย เราดึงฟิล์มด้านกาวออกนะคะ กันรอยยังไม่ต้อง ตรงนี้นะคะ เรารีดแบบโค้งแบบนี้ รีดโค้งแบบนี้ ยังไม่ต้องมาถึงเข้าโค้งตรงนี้นะคะ เราเป่าร้อนเลย เป่าร้อนเพื่อที่จะเข้าโค้งนะคะ เป่าร้อนฟิล์มนุ่มได้ที่แล้ว มือซ้ายนะคะ มือที่จับฟิล์มแล้วก็ดึงฟิล์มนิดนึง อีกมือนึงเราก็ลูดฟิล์มนะคะ นี่ เป่าร้อนอีก เนี่ยนะคะ เข้าโค้งมาตึงช่วงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีนูนตรงนี้ แล้วก็มีโค้งขึ้นบน แล้วก็โค้งลงล่าง ให้มันอยู่ตรงกลางอะค่ะ แล้วก็ได แล้วก็เก็บงานเข้าไป นี่เก็บงานเข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านล่าง เราก็เป่าแล้วก็เก็บงานลงมา ทีนี้การติดด้วยวิธีที่ไม่ใช้น้ำนะคะ มันจะมีลมบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็จะใช้เป็นเข็มนะคะ ปลายแหลมเจาะนะคะ ถ้าเป็นคัตเตอร์คือต้องคมนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นรูชัดนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะกรีดเก็บขอบนะคะ ให้เรา แกะฟิล์มใสลอกหน้าออกนะคะ ถ้าเป็นเกรด1ปีนะคะ จะต้องลอกใสผิวหน้านี้ออกนะคะ ตัวนี้นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นการ ตัดขอบฟิล์ม ให้เก็บพับเข้าไปนะคะ ตัวนี้ อันนี้เวลาใช้คัตเตอร์นะคะ เราไม่ได้กดจน เข้าเนื้อชิ้นงานนะคะ อยู่แค่ผิวฟิล์มนะคะ ฉะนั้นเวลาลอกฟิล์มออกเนี่ยมันจะไม่มีรอยคัตเตอร์นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนใช้คัตเตอร์ด้วยนะ อันนี้ตัดส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็มันยังยับอยู่นะคะ เราก็ไดร์เป่าให้ฟิล์มนุ่มก่อน แล้วก็รีดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เรารีดเข้าขอบเข้าโค้งให้เรียบร้อยก่อนเลย อันนี้คัตเตอร์เราก็ อยู่แค่ผิวฟิล์มนะคะ ไม่ได้กดลึกนะ มันก็จะมีชั้นป้องกันคัตเตอร์ก็คือเป็นตัวเทปที่เราลงไปนี่นะคะ ที่เป็นรอยย่นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องพับเข้าไปนะคะ ตัดเสมอไม่ได้นะคะ ไม่งั้นมันเด้ง เนี่ยบ้างเป็นส่วนๆเลย เวลาเราเก็บงานชิ้นเล็กๆซอกเล็กๆนะคะ ก็จะถนัดเป็นใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเก็บซอกนะคะ เดี๋ยวยังไงลิงก์สินค้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ อย่ายัดทีเดียวนะคะ เก็บทีละนิดนะคะ พอถ้าเกิดยัดเข้าไปทีเดียวนะคะ มันจะไปกระจุกกันข้างในไม่เรียบร้อยนะคะ ก็อาจจะทำให้ฟิล์มเปิดได้ในภายหลังนะคะ ตรงนี้นะคะมันก็จะเก็บยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าซอกตรงนี้มันจะแน่น เราก็ต้องเอามือนะคะ ช่วยดันโคมขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่า ฟิล์มตัดเหลือเยอะไปนะคะ เรายัดไม่ได้นะคะ เราก็ตัดฟิล์มออกหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ มันจะ รูค่อนข้างใหญ่ตรงนี้ ต้องบั้งเพิ่มนะคะ แต่รูใหญ่ก็ตัวสีฟ้าเข้าไม่ได้ก็ต้องเป็นตัวยัดซอกตัวนี้อยู่ดี นี่นะคะ เข้าไปทีละนิดนะคะนี่ ทีละนิดนะคะ ให้มันเข้าไปพร้อมๆกัน ให้มันเข้าไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ ความร้อนที่ใช้ในการเก็บงานนะคะ มันก็ถ้าเป็นไดชั่งก็จะอยู่กลางๆนะคะ ความร้อนกลางๆ แล้วก็ ลมแรงระดับหนึ่งก็พอนะคะ อันนี้ไดเวลาใช้นะคะ เราเป่าไปที่เนื้อฟิล์มก็อย่าจ่อมากนะคะ ต่อมาเรื่องเก็บลมนะคะ เนี่ยนะคะ ลมที่มีแบบนี้นะคะ เราก็รวมลมให้เป็นกระจุกเดียวนะคะ แล้วเราก็จิ้มไปที่ฟิล์มเบาๆนะคะ เข็มจะต้องแหลมนะคะ หรือถ้าเป็นปลายคัตเตอร์จะต้องแหลมนะคะ ถ้ากุดเนี่ยจิ้มเท่าไหร่มันก็จะไม่ออกนะคะ แล้วเราก็จะจิ้มหนักจิ้มหนักจนมันเป็นรอยเยอะเกินนะคะ พอแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ให้เอาไดร้อนนะคะ มาไล่ตรงที่เราจิ้มนะคะ มันก็จะ เนียนไปเองนะคะ นี่นะคะ แล้วตอนไล่ลมนะคะ เนี่ยตอนไล่ มันก็จะเนียนเลยเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ มันก็จะเนียนนะคะ ตรงที่เราจิ้ม ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้าง นี่นะคะ ก็มีการลงแว็กผิวหน้านะคะ แล้วก็งดล้างอัดฉีดประมาณ 3 วันนะคะ ให้พื้นผิวเกาะติดอยู่ ได้ดีก่อนนะคะติดฟิล์มสีชาเสร็จนะคะ เรามาดูนะคะว่าไฟออกแบบไหนนะคะ ไฟออกปกตินะคะ สีชานะคะ หรือว่าจะเรียกว่าสโมกก็ได้นะคะ ปิดไฟ โอเค